หลังจากที่มีคลิปในโลกโซเชียลเผยแพร่ภาพนักเตะของโรงเรียนราชวินิตมัธยมไล่เตะและเล่นนอกเกมใส่นักเตะโรงเรียนราชวินิตบางแก้วจนเป็นที่วิจารณ์กันอย่างหนักในศึกสยามกีฬาคัพรุ่นอายุ สิบสี่ ปีค่ะโดยก่อนหน้านี้โรงเรียนราชวินิตมัธยมออกมาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าทางทีมฟุตซอลโรงเรียนราชวินิตมัธยมรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราตระหนักถึงปัญหาและเข้าไปอบรมดูแลอย่างใกล้ชิดทีมฟุตซอลโรงเรียนราชวินิตมัธยมไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและมีบทลงโทษผู้เล่นทุกคนที่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุต่อหน้าเพื่อนร่วมอาชีพจากเหตุการณ์ครั้งนี้โดยไม่อนุญาตให้ลงทำการแข่งขันฟุตบอลสามเดือนและฟุตซอลหนึ่งเดือนในนามโรงเรียนราชวินิตมัธยมตัดทุนการศึกษาสิ่งของจากสปอนเซอร์เงินรางวัลทั้งหมดทั้งนี้ค่ะล่าสุดได้มีการประกาศบทลงโทษใหม่นั่นคือการห้ามนักกีฬาของโรงเรียนลงการแข่งขันทุกรายการเป็นเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ